สวัสดีค่ะ จับมาคุยวันนี้เรามาคุยกันเรื่องสายตาค่ะ หลายคนเนี่ยสงสัยว่าพอเราอายุมากขึ้น สายตาของเราจะยาวทุกคนจริงไหม มีวิธีป้องกันหรือเปล่า หรือสำหรับบางคนเนี่ยที่ใช้มือถือหรือว่าหน้าจอบ่อยๆเนี่ยค่ะ จะทำให้สายตายาวเร็วขึ้น ถ้าคนที่สายตาสั้นอยู่แล้ว พออายุมากขึ้นเนี่ยสายตาจะกลับมาปกติจริงไหม วันนี้ส้มจะพาไปหาคำตอบเรื่องนี้กับคุณธีรภัทร ทองวิเศษสุข นักทัศนมาตรจากโรงพยาบาลเมตตาประชารักษ์วัดไร่ขิงกันค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ
วันนี้ส้มมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องสายตาค่ะ ส้มเคยได้ยินมาว่าพอคนเราอายุมากขึ้นเนี่ยจะต้องสายตายาวกันทุกคนจริงไหมคะ
อันนี้เป็นคำถามที่ดีเลยครับคุณส้มคือจริงๆเดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจเรื่องของสายตายาวกันก่อนเนาะก็คือถ้าคำว่าสายตายาวเฉยๆเนี่ยนะครับเราจะมักจะหมายถึงความผิดปกตินะครับของการมองเห็นทั่วไปเนาะซึ่งเป็นได้ทุกช่วงอายุเลยครับตั้งแต่เด็กไปจนถึงวัยกลางคนไปจนถึงผู้สูงอายุครับซึ่งมันก็จะมาควบคู่กับสายตาสั้นเป็นความผิดปกติที่ตรงข้ามกันนะครับซึ่งคำว่าสั้นกับยาวเนี่ยเราก็เอามาจากภาษาอังกฤษนะครับก็คือ
ค่ะ
near sightedness หรือว่าแบบ far sightedness อะไรเงี้ยครับที่มาซึ่งอาจจะตรงเนี้ยครับทำให้เราสับสนได้เนาะซึ่งถ้าอธิบายง่ายๆก็คือว่าสายตายาวเนี่ยครับหมายถึงว่า ภาพที่เราเห็นเนี่ยนะครับเวลามันเข้าไปลูกตาเราเนี่ยมันตกเลยจุดที่เราต้องมองเห็นเนี่ยไกลออกไปครับเลยเรียกว่าสายตายาวเนาะก็คือเลยจุดโฟกัสออกไปนะครับส่วนสายตาสั้นเนี่ยก็คือว่าภาพที่เข้าไปในดวงตาเราเนี่ยถึงก่อนที่เราจะโฟกัสได้ก็คือเรียกว่าสายตาสั้นคือมันสั้นเกินไปเนาะซึ่งสั้นกับยาวเนี่ยนะครับเกิดขึ้นได้ในทุกช่วงอายุเลยครับ
ค่ะ อืม
แต่มันก็จะมีอีกความผิดปกติหนึ่งครับที่จะเกิดเมื่อเรามีอายุมากขึ้นนะครับตัวเนี้ยเรียกว่าสายตายาวตามอายุเนาะแต่จริงๆเนี่ยมันเป็นความเสื่อมครับเขาเรียกว่าความเสื่อมของการเพ่ง
ค่ะ
ทีนี้ถามว่าการเพ่งเนี่ยคืออะไรนะครับปกติคนเราเนี่ยเวลาเรายังแข็งแรงเนาะเป็นเด็กหรือว่าเป็นวัยหนุ่มสาวเนี่ยดวงตาของเราเนี่ยจะมีความแข็งแรงมีความยืดหยุ่นได้กล้ามเนื้อในดวงตาเราเนี่ยยังคงทำงานได้ปกตินะครับซึ่งมนุษย์เราเนี่ยออกแบบมาเพื่อให้มองได้ทั่วไปมองไกลๆได้
ค่ะ
ไกลออกไปจนสุดลูกหูลูกตาได้เนาะส่วนเวลาเรามองใกล้เนี่ยนะครับดวงตาเราก็จะมีเทคนิคนะครับในการที่เราจะโฟกัสที่ใกล้คล้ายๆกับเลนส์ของกล้องถ่ายรูป
ค่ะ คือเหมือนมันจะปรับให้ชัดขึ้น
มันจะซูมได้ใช่ครับคือในภาวะตาปกติเนี่ยเราจะมองไกลได้ปกติเนาะแต่พอมองใกล้เนี่ยเราต้องซูมการซูมเหมือนเลนส์หมุนเลนส์กล้องถ่ายรูปเนาะดวงตาเราก็เหมือนกันครับตรงเลนส์ตาของเราเนี่ยมันก็จะต้องปรับตัวเพื่อให้เรามองใกล้ได้นะครับซึ่งมีกล้ามเนื้อช่วยตรงนี้
ค่ะ
เวลาเรามองไกลมองใกล้สลับกันไปกันมาเนาะเราก็สามารถปรับได้มองได้ชัดทั้งไกลทั้งใกล้เลยทีนี้พอเราอายุมากขึ้นครับโดยตามค่าเฉลี่ยเนี่ยคืออายุ40ปีขึ้นไปเเมื่อ 40 ปีขึ้นไปเนี่ยกำลังของการปรับโฟกัสเนี่ยมันแย่ลงครับเหมือนเป็นความเสื่อมของร่างกายเราเนาะ
ค่ะ
ทำให้เราปรับโฟกัสได้ยากขึ้นทีเนี้ยคนเราจะเริ่มมีปัญหาซึ่งโดยเฉพาะเจาะจงด้วยที่ไกล ที่ไกลก็ยังคงมองได้ปกติแต่พอมันปรับโฟกัสมาใกล้ปรับไม่ได้แล้วครับไม่มีความแข็งแรงเพียงพอทำให้มองใกล้ไม่ได้ตรงนี้เลยเรียกว่าเป็นความผิดปกติของการเพ่งเนาะหรือการปรับโฟกัสของเลนส์ตานั่นเองครับ
ก็คือเหมือนว่าเป็นเขาเรียกว่าเหมือนสัญญาณเป็นอาการเริ่มต้นใช่ไหมคะก็คือเราอาจจะเริ่ม
ใช่ครับ <chuckles>
มองตัวหนังสือใกล้ๆเนี่ยไม่เห็น
ถูกต้องเลยครับก็คือเวลาเราทำงานที่ใกล้ใช้สายตาระยะใกล้ใดๆก็ตามเนี่ยจะเริ่มมองไม่ชัดเหมือนสมัยก่อนแล้วครับ
แล้วเดี๋ยวนี้ส้มเห็นนะคะคนเราเนี่ยมักจะติดมือถือก็คือใช้มือถือใช้หน้าจอคอมพิวเตอร์บ่อยๆมีผลทำให้สายตาเรายาวเร็วขึ้นจริงไหมคะคุณหมอ
อาเมื่อสักครู่ที่พูดไปก็คือการที่มองใกล้ไม่ชัดเนี่ยเป็นความเสื่อมของร่างกายเนาะ
ค่ะ
ซึ่งปัจจัยที่สำคัญมากที่สุดเลยคืออายุใช่ไหมครับอายุเนี่ยมันเพิ่มขึ้นทุกวันเนาะเราไม่สามารถไปหยุดมันได้เนาะ แต่มันก็จะมีปัจจัยเสริมครับปัจจัยเสริมที่ทำให้ความเสื่อมตัวนี้มาเร็วนะครับตามงานวิจัยเนี่ยบอกว่าการที่เราใช้งานที่ใกล้มากเกินไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือเพ่งมองใกล้ๆเล่นอย่างที่บอกครับเล่นโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยครับเยอะๆเนี่ย
ค่ะ
อาจจะทำให้สายตาความเสื่อมตัวเนี้ยมาเร็วขึ้นเป็นไปได้ครับ เพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกคือนอกจากอายุแล้วการใช้งานดวงตาก็สำคัญ และก็ยังมีปัจจัยภายนอกเสริมครับเช่นแสง UV เนี่ยก็เป็นตัวส่งผลที่ทำให้เรามีสายตาใกล้สายตามองใกล้ที่แย่ลงเนี่ยได้เร็วขึ้นด้วยเพราะว่าตัวเลนส์เนี่ยมันเมื่อโดนแสง UV มันก็จะทำให้เสื่อมเร็วขึ้น
หมายถึงแสงแดดเหรอคะคุณหมอที่เหมือนเราต้องใส่แว่นกันแดด
ครับ แสงแดดทั่วไป ถูกต้องครับเวลาเราออกไปแดดเยอะๆเนี่ยเวลาเจอแดดเยอะเนี่ยก็ส่งผลต่อหลายโรคเลยรวมถึงการมองเห็นใกล้ที่เร็วขึ้นได้ด้วยครับ
อย่างที่คุณหมอบอกมาเนี่ยค่ะคนส้มอาจจะได้ยินว่าคนที่สายตาสั้นใช่ไหมคะพออายุมากขึ้นเนี่ยเราอาจจะมีอาการสายตายาวทีนี้แสดงว่าสายตาเราจะกลับมาปกติ
อาก็
แบบนั้นไหมคะคุณหมอ
ทีก็ย้อนกลับไปเหมือนเรื่องแรกเลยครับที่บอกว่าคำว่าสายตาสั้นกับยาวเนี่ย
อืม
มันคนละส่วนกับอันตรงนี้เพราะฉะนั้นแปลว่าถ้าคนเราเนี่ยมีสายตาสั้นอยู่แล้วหรือว่ามีสายตาทั้งสั้นทั้งยาวอยู่แล้วเนี่ยครับก็จะไม่หายไปก็ยังคงติดตัวเราไปตลอดจนกว่าจนตลอดชีวิตเราเลยส่วนสายตาความเสื่อมเนี่ยครับสายตายาวตามอายุหรือว่าการเพ่งมองที่เสื่อมลงเนี่ยมันก็เพิ่มขึ้นมาอีกแปลว่าคนเนี่ยก็จะมี2อย่างเลย
ค่ะ
<chuckles> ถ้าเกิดมีสายตาสั้นอยู่แล้วแล้วก็มีสายตายาวตามอายุด้วยก็จะเป็นควบคู่กันไปเลยครับอืม
ก็คือเป็นสองอย่างทั้งสั้นและยาว
ใช่ ถูกต้องครับ
ทีนี้ในบางคนที่สายตายาวอะค่ะเขาอาจจะเหมือนไม่ยอมใส่แว่นเพราะคิดว่าถ้าเราใส่แว่นไปเนี่ย
อือฮึ
มันจะทำให้เหมือนสายตาเรายาวมากขึ้นจริงไหมคะ
อาจริงๆอันนี้เป็นความเชื่อที่ผิดเนาะมีคนไข้หลายคนเลยครับที่กังวลว่าการใส่แว่นเนี่ยจะทำให้เราสายตาแย่ลงมันจะยิ่งแย่ลงไปอีกซึ่งไม่จริงเลยครับสายตาอย่างที่บอกครับเรื่องของสายตายาวตามอายุหรือความเสื่อมของการเพ่งเนี่ยไม่เกี่ยวข้องกับปัจจัยอื่นเกี่ยวข้องแค่กับอายุแล้วก็การใช้งานเนาะส่วน
ค่ะ
การใส่แว่นเนี่ยมันเป็นการช่วยให้เรามองได้ชัดขึ้นการใส่หรือไม่ใส่ไม่ได้ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงของค่าสายตาครับ
อ๋อ
แต่ว่าถามว่าการใส่เนี่ยก็จะช่วยให้เราสบายขึ้นมองได้ง่ายขึ้นไม่ต้องเพ่งมองในบางคนนะครับการที่เราพยายามเพ่ง เพื่อมองใกล้ให้ชัดโดยที่กำลังเราไม่ไหวแล้วเนี่ยมันทำให้มีอาการปวดหัวปวดตาตามมาด้วยครับเพราะฉะนั้นการใส่แว่นเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับแนะนำว่าถ้าไม่ไหวจริงๆก็ใส่แว่นดีกว่า
คนที่สายตายาวบางคนเนี่ยค่ะมักจะชอบซื้อ
อือฮึ
แว่นสายตายาวตามตลาดนัด
อา
หรือว่าบางทีส้มเห็นมีขายในออนไลน์ค่ะคุณหมอคือราคาถูกมากๆแบบ10กว่าบาทยังมีแบบนี้คือมันจะมีอันตรายต่อสายตาเราไหมคะ
ครับ ถามว่าอันตรายไหมจริงๆอะครับก็ไม่ได้ถึงขั้นว่าเป็นอันตรายนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าการที่เราใส่แว่นโดยการที่เราไปลองเองโดยไม่ได้รับการตรวจวัดเนี่ยมันอาจจะเป็นการที่ทำให้เราเนี่ย พลาดความผิดปกติอย่างอื่นไปได้ครับเช่นบางทีเนี่ยการที่เรามองไม่ชัดเนี่ยอาจจะไม่ได้มาจากเรื่องของสายตาอย่างเดียวหรือว่ากำลังการเพ่งอ่อนกำลังลงอย่างเดียวอาจจะมีโรคอื่นตามมาเพราะฉะนั้นถ้าเราเริ่มมองไม่ชัดแนะนำว่าครั้งแรกควรตรวจก่อนแล้วถ้าพบว่าเรามีภาวะสายตาผิดปกติจริงหรือว่าเป็นกำลังการเพ่งอ่อนจริงเนี่ยค่อยไปหาแว่นใส่ได้ซึ่งเมื่อเราได้รับการตรวจและวัดได้ค่าที่ถูกต้องเนี่ยการไปซื้อแว่นที่เบอร์ตรงกันเนี่ยก็สามารถทำได้ครับแต่ว่าการที่เราไปซื้อเลยในครั้งแรกเนี่ยก็อาจจะทำให้1อาจจะเสียเงินฟรีเสียเวลาฟรีแล้วก็อีกอย่างก็คืออาจจะพลาดการพบเจอโรคที่ผิดปกติอื่นๆมาด้วยครับ
ค่ะ ก็คือคิดว่าควรเข้าตรวจกับคุณหมอดีกว่า
ใช่อย่างน้อยสัก1ครั้งที่เราเริ่มรู้สึกว่ามีอาการแล้วถ้าได้รับการตรวจวินิจฉัยแล้วว่าเออมันเป็นความผิดปกติทางสายตาจริงๆนะไม่ได้มีอย่างอื่นเกี่ยวข้องก็สามารถไปใส่แว่นทั่วไปได้ครับแล้วก็ส่วนเรื่องของคุณภาพเนี่ยเราก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของแต่ละคนเลยครับว่าจะเลือกแบบคุณภาพดีคุณภาพสูงซึ่งก็แตกต่างกันไปตามแต่ละแหล่งที่ขายแว่นนั้นๆนะครับ
ค่ะ แล้วในคนที่สายตายาวเนี่ยค่ะมีวิธีการรักษาเหมือนถ้าเป็นคนสายตาสั้นเนี่ยก็จะทำเลสิกแบบนี้มีไหมคะคุณหมอ
อืม จริงๆเรื่องของการสายตายาวตามอายุหรือการเพ่งที่เสื่อมเนี่ยนะครับวิธีการที่ดีที่สุดคือการใส่แว่นเนาะเพราะว่าเป็นวิธีการที่ปลอดภัยนะครับ
ค่ะ
ส่วนการแก้ไขรักษาโดยตรงที่เป็นการผ่าตัดเนี่ยก็มีอยู่ครับการทำเลสิกบางชนิดเนี่ยช่วยในการแก้ไขสายตาตามอายุได้นะครับแต่ว่าก็ต้องได้รับการตรวจเพราะว่าไม่ใช่ว่าสามารถทำได้ทุกคนเนาะต้องมีค่าสายตาที่เหมาะสม หรือว่าในอนาคตครับตอนที่เราเปลี่ยนเลนส์ตานะครับที่เป็นต้อกระจกเนี่ยก็จะมีเลนส์บางประเภทที่ช่วยแก้ไขสายตาตามอายุเนี่ยได้ด้วยนะครับ
การดูแลสายตาของเราค่ะอาจจะช่วยชะลออาการสายตายาวแบบนี้มีไหมคะคุณหมอ
อา ครับผมก็อย่างที่กล่าวไปเบื้องต้นเลยครับก็คือเรื่องของอายุเนี่ยเนาะเราควบคุมมันไม่ได้เนาะเป็นไปตามวัยเพิ่มขึ้นทุกวันเนาะแต่ว่าสิ่งที่เราควบคุมได้ก็คือ1ก็คือการใช้งานครับอย่างที่บอกก็คือถ้าเราเพ่งมองอะไรนานๆใช้งานเป็นประจำทุกวันๆเนี่ย
ค่ะ
มีผลทำให้สายตายาวตามอายุที่มันมาเร็วกว่าปกติได้เนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือแสงแดดที่สำคัญเลยครับถ้าออกข้างนอกก็ป้องกันใส่แว่นกันแดดกางร่มใส่หมวกหรือว่าหลีกเลี่ยงเท่าที่จะทำได้เนาะก็จะช่วย
ค่ะ
save ตรงนี้ไปได้ครับ
ยังไงวันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอที่มาให้ความรู้คุณผู้ชมเกี่ยวกับการดูแลสายตานะคะขอบคุณค่ะ
ครับยินดีครับ
ภาวะสายตายาวเป็นความเสื่อมตามวัยค่ะใครที่มีปัญหามองใกล้ไม่ชัดควรพบจักษุแพทย์เพื่อหาความผิดปกติของสายตาค่ะอย่าลืมหลีกเลี่ยงการเพ่งมองนานๆหลีกเลี่ยงการโดนแสงแดดนะคะเพื่อถนอมดวงตาให้อยู่กับเราไปนานๆด้วยความห่วงใยจากพวกเราชาวจับมาคุยสวัสดีค่ะ